ค่ะ ช่องอาอิ๋ง Youtube สวัสดีจ้า มื้อนี้มารีวิวอินทผลัมจ้า อินทผลัมที่ ที่ได้ลงคลิปไปที่เพาะเมล็ดต้นกล้า โดยที่ตัดเม็ดออก หรือว่าตัดเมล็ดออกจ้าที่ เฮ็ดให้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียจ้าก็เลยมารีวิวจ้ามื้อนี้จ้า เดี๋ยวชมค่ะ เดี๋ยวชมไปก่อนเนาะจ้าต้นใหญ่แล้วพร้อมที่จะปลูกได้แล้วจ้า จากร้อยต้นก็เหลืออยู่ประมาณหกสิบต้นจ้า ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือก็มีตายบ้างเนาะจ้า เพราะว่าเฮาดูบ่ได้ดูแลก็คืออ่าเพาะเมล็ดตามพื้นๆบ้านบ่ได้มีโรงเพาะชำใดๆก็คือเฮาเพาะเมล็ดต้นกล้าแบบบ้านๆนะจ้า ใส่ถุงธรรมดา มื้อนี้มื้อนี้มารีวิวแล้วจ้า ก็มีหลายท่านที่เขามาชม มาคอมเมนต์ในอินทผลัมของแม่อิงว่ายังมีต้นกล้ายังเหลืออยู่บ่บางท่านก็บอกว่า อ่าตัดเม็ดออกก็สิบ่ได้สร้างฮอร์โมน ต้นกล้าก็สิตาย กะยังยังยังมีอยู่จ้ายังมีเหลืออยู่มื้อนี้ก็เลยมารีวิว ช่วงนี้พ่อบ้านว่าสิเอาไปลงแปลงปลูกจ้าก็เลยมารีวิวให้เบิ่งก่อนนะจ้า ไอ้เพราะว่าฝนยังบ่ตกจ้า ปีนี้ ฝนฟ้าแห้งแล้งจ้า ก็เลยบ่ได้เอาไปลงแปลงปลูก ค่ะนี่ก็รู้สึกว่าก็ ใส่ได้สวยงาม เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเร่งรัดปานใด อันนี้จ้านี่ต้นใหญ่ก็มีต้นสมบูรณ์อยู่แด่ ไหนเบิ่งลำต้นเด้อจ้านี่ อันนี้ก็ตัดเมล็ดไป ก็คือว่าน้องไปน้องเขาไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลก็คือสายพันธุ์เม็ดจูนเด้อจ้าที่ต้นอินทผลัมที่ได้เพาะต้นกล้าอยู่ใน ในในในตอนนี้จ้าที่ แม่อิงเอามารีวิวให้เบิ่งมื้อนี้นะจ้า กะน้องเพิ่นได้ทั้ง ได้ทั้งผลมาให้ซิมจ้าก็ เห็นว่าแซ่บดีเป็นพันธุ์เม็ดจูนออกน้ำตาลเข้ม เหนียวนุ่ม แซ่บอร่อย แล้วน้องก็เอาเม็ดของอินทผลัมมาฝากพร้อม เนี่ยต้นก็สมบูรณ์ค่ะมีต้นสมบูรณ์ต้นบ่สมบูรณ์นะจ้าต้นใหญ่นี่ อันนี้เอิ้นว่าเป็นปีกนกได้แล้วพร้อมปลูกได้แล้วจ้าต้นใหญ่แล้ว ตรงนี้ก็ ก็ถือว่าใส่ได้จ้ายอดงาม เนี่ยตรงนี้ลำต้นก็แข็งแรงจ้า เฮาเฮ็ดให้เป็นแบบนี้แหละจ้าอย่าอวบอย่าอ้วกเกินไปเวลาเฮาไปลงแปลงปลูกเขาสิได้ทนแดดทนฝนทนร้อนเนาะจ้านี่ให้อยู่ประมาณนี้แหละ เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้จ้ามื้อนี้มารีวิวเด้อจ้านี่ก็อยู่ส่วนมุมหนึ่ง ก็ถือว่าสวยงามเนาะจ้านี่ มาเนี่ยค่ะ ที่บางท่านสนใจในการปลูกอินทผลัมของแม่อิงกา ได้ มีต้นที่ให้ผลผลิตไปแล้วได้กินหน่วยกะคนละสายพันธุ์เนาะก็เป็นสายพันธุ์บาฮีก็ปลูกไว้กินเป็นผลไม้ประจำบ้านจ้าบ่ได้เน้นในการปลูกเป็นธุรกิจค้าขายเนาะจ้า อันนี้คือกันจ้าก็ถือว่าอยากปลูกลองเบิงอยากสัมผัสลองเบิง อยากปลูกไว้ไม่อยู่ไม่กินจ้าก็เลยได้เพาะเมล็ดต้นกล้าของอินทผลัม ขึ้นมา ประมาณนี้จ้ามื้อนี้ก็มารีวิวแค่นี้ก่อนเด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชมช่องอาอิ๋ง YouTube เด้อจ้าขอให้มีความสุขหลายๆเจอแต่สิ่งดีๆเด้อจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า